สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ กวางจะพามาเที่ยวปราสาทชื่อว่า Glen Eyrie นะคะ เป็นปราสาทแนวทิวดอร์ โดยที่ปราสาทแห่งนี้เนี่ยสร้างที่ปีคริสตศักราช 1871 โดยท่านนายพลวิลเลียมแจ็กสันพาลเมอร์นะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งเมืองโคโลราโดสปริง ปราสาทแห่งนี้นะคะ มีห้องทั้งหมด 17 ห้อง และก็ มีห้องประชุม 7 ห้องนะคะ เป็นปราสาทที่ใหญ่ มีห้องทานข้าวเนี่ย 2 ห้องใหญ่ๆ โดยที่ปราสาทนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นบ้านในฝันของท่านนายพลและภรรยานะคะ โดยที่ ปราสาทเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยคิดถึงบ้านของตัวเองที่ประเทศอังกฤษ นะคะ ปราสาทแห่งนี้เนี่ยกวางเคยได้เข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็ได้ไปดื่มชา afternoon tea ที่นี่ด้วยนะคะ ก็ปราสาทเนี่ยก็จะอยู่ติดกันกับสวน Garden of the Gods นะคะ ซึ่งก็ทำให้มีหินสีแดงๆอยู่โดยรอบ แล้วก็ วันนี้ที่กวางมาเนี่ยก็มีเห็น turkey ซึ่งก็คือไก่ป่านะคะ แล้วก็จริงๆจะมี Bighorn Sheep ซึ่งก็คือแกะที่มีเขา นะคะ เดินอยู่รอบๆพื้นที่ด้วย ก็ถ้าสมมุติว่าใครได้มาเที่ยวเมืองโคโลราโดสปริงเนี่ย ก็แนะนำเลยค่ะว่าจะต้องมา ดื่ม afternoon tea ที่นี่ แล้วก็ช่วงคริสต์มาสเนี่ย ปราสาทแห่งนี้เขาก็จะมี งานนะคะ 7 วันก็จะมี afternoon tea พิเศษสำหรับช่วงคริสต์มาสที่เขาเรียกว่า UT แล้วก็มี เป็นเหมือนกับเทศกาลเฉลิมฉลองนะคะ แบบว่าเขาก็จะแต่งตัวกันเหมือนแบบสมัยยุโรปโบราณอะไรอย่างนี้ เรเนซองส์อะไรประมาณนั้น ค่ะ ก็วันนี้ก็ นำมาฝากกันแค่นี้กับปราสาทที่ชื่อว่า Glen Eyrie นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝาก Subscribe นะคะ
If you give me a little, I can give you more. But if you give Me nothing, I will also give you all, and I will always give you all.